สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะทุกคนนะ ผมกลับเข้ามายังที่นี่นะครับ บ้านยายปอบนะครับนะ คือเมื่อวานผมเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับรูปทรงแบบ รูปทรงดีหน้าตาดีเลย ประเด็นที่ผมมาบ้านยายปอบอะ คือเขาบอกว่ามียายคนหนึ่ง เอาน้ำอะไรมาให้เขากิน แล้วเขาบอกรูปร่างผมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วประเด็นผมเห็นเข้ามาทางนี้ด้วยไงประเด็น ผมจึงคิดว่ายายปอบ ไม่ยายปอบก็ เป็นผู้ชายนะลุงชัยคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายรูปทรงมันใหญ่นะ
ลุงคิดว่า น่าจะเป็นผู้ชายมากกว่านะจากที่เองพูดเนี่ย อาจจะเป็นพวกโคตรปอบก็ได้
โคตรปอบ
ใช่
คือร่างใหญ่เลยนะกล้ามใหญ่อะไรเลย
ใช่ถูกต้อง
ผมว่าถ้าเป็นยายปอบเป็นไปไม่ได้
ใช่
เนี่ยที่เขาว่า มันเหมือนผู้หญิงทรงมันเหมือนผู้หญิงที่เขาว่าผมก็เลยคิดว่าเนี่ย อาจจะเป็นโคตรปอบนี่ก็ได้นะที่เป็นคนเนี่ยนำน้ำมาให้เขากิน เดี๋ยวจะลองเข้าไปสอบถามดูกับลุงชัยนะครับเรามากันเพียงแค่2คนเท่านั้นนะเราไม่ได้จะมาเจตนาหาเรื่องเขาหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราดูพฤติกรรมเขาเอาแล้วกันนะครับไปครับ โอเคก่อน ว้าวบรรยากาศถือว่าดีดีนะโอ้ยแต่ลุงดูนี่ ใครเขามาเส้นไหว้อะไรครับเนี่ย
ปักถูกหาอะไรไม่รู้
ทูบเทิบ ไม่ว่ามี พวงมาลัยด้วย โอ้ตอนนี้ก็จะใกล้จะมืดเหมือนกันแล้วนะทุกคน โอ้ยุงเยอะนะลุง โอ้ยบ้านปอบถือว่า ตอนนี้ ถ้าจะหาตัวพวกปอบเนี่ยก็หายากมากๆแล้วนะ เพราะว่าพวกมันเนี่ย
เฮ้ย
หลบซ่อนเราได้เหมือนกันนะครับ ว่าไงครับลุง
เมื่อกี้เองได้ยินเสียงอะไรตกลงมาตบไหมวะ
ได้ยินไม่ทันนะครับ
ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ล้มหักหมดเลยนะ สาร
ไปเล่นสารในที่ไหน มันร่องรอยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ เหมือนมีคนมาแบบ หรือว่าอาจจะมีคนแบบมาแบบเข้ามาหาหรือเปล่าลุง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเศษผ้าถุงเศษขยะ
เหรอ
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้บาทยังมีเลย
โอ้ยพวกนี้ กินแล้วไม่รู้จักทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเลยนะ
เสียงมาแล้วว่ะ มีอัพแอร์ไหมเนี่ย
มีเราแกเสียงอะไรไว้แดง
อ๋อผมว่ามันไม่ใช่เสียงของอะไรที่มันดีหรอก <laughs> ลุงระวังนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวลุง ไอ้น้ำนี่หรือเปล่านะ ที่เขาเอาไปให้คนผู้ชายคนนั้นกินอ่ะ
ไหน
เนี่ย มีขันด้วยนั่นนะแล้วก็น้ำมันสีแปลกมากเลยลุง
ไหนวะ
เนี่ยบนหิ้งเนี่ย
เนี่ยนะ
เมื่อวานนะผมเจอผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้นี่มันน้ำอะไรวะเนี่ย
เขามีแสงออกจากปากเขาว่ามีคนเอาน้ำอะไรให้เขากิน แล้วทีนี้เนี่ย เขากินแล้วชาวบ้านเนี่ยไล่ออกจากหมู่บ้านเลยเพราะว่ามีแสงอุ้ยเลือดหรือเปล่าวะเนี่ย
น้ำอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำเนี่ยแหละที่เขาให้กิน เหมือนเขามากรอกใส่ขวดเอานะครับทุกคน ให้มันเหมือนแบบว่าน้ำแบบว่าน่ากินอะแล้วหลอกเขา หลอกผู้ชายคนนั้นนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนั้นก็เป็น คนต่างถิ่นด้วยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ผมคิดว่า เลยพลาดพลั้งไปกินนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ เสียงมาแล้วลุง
ไม่รู้
มึงอยู่ไหนออกมา
ไหนแอบทำไม มาถึงแล้วเนี่ย มาแล้วเว้ย
ลุงใจเย็นๆลุงใจเย็นๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พวกมึงยังไม่กลับ เดี๋ยวเจอดีกูแน่
มันบอกว่าถ้าพวกมึงไม่กลับเจอดีกับกูแน่ แต่ว่าแต่
กลัวที่ไหนล่ะ
ตัวมันอยู่ไหนเอ่ย นะ
ยังไม่เห็นตัวเลยต้องกลัวด้วยเหรอ
กูขอถามมึงสักคำได้ไหมมึงเป็นคนเอาน้ำไปให้ผู้ชายคนหนึ่งกินหรือเปล่า
แล้วมึงจะทำไม
อ้าวพูดจาอย่างนี้เหรอ มันอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้นะทุกคน
มึงหากูไม่เจอ
ก็กูหามึงไม่เจอหรอกแต่กูถามมึงจริงมึงเป็นคนเอามาให้มันให้เขากินใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะ
แล้วมึงอยากกินอีกคนไหมล่ะ
กูไม่อยากกิน
ใครจะมาโง่มึงกินล่ะ ขนาดตัวมึงก็ยังไม่เห็นเลย ใครจะไปโง่กินให้มึงวะ
มึงอย่ามาปากดีให้มาก
มึงก็ปากดี แสดงตัวหน่อย
เดี๋ยวมึงจะไม่ได้กลับออกจากหมู่บ้าน
กูเผาบ้านมึงนะเว้ย
แน่จริงก็ลองดู
ไอ้เนี่ยผ้าถุงมึงเหรอ
ลุง
ว่าไง
ของเมียมันหรือเปล่า
ฮะ
ของเมียมันหรือเปล่า
ไม่รู้
มันให้เมียมันหรือเปล่าที่เป็นคนเอาไปให้อ่ะ เพราะว่าไอ้นี่มันเสียงมันเหมือนผู้ชายมากๆเลยนะ
เผาบ้านนะเว้ยไม่ออกมา
กูขอจกใจมึงได้ไหม
มาจอกเร็ว รออยู่
กูขอจกใจมึงได้ไหม
ลุงมีอาวุธไหม
นี่มีมีดอยู่ในกระเป๋า
แป๊บนึงทุกคนผมขอหยิบ
นับ1 ถึง 3
ของดีเขา
มึงไม่ออกมา
ออกมาก่อน
กูเผากระต๊อบมึงแน่
มึงกล้ามึงก็ลองสิ
ออกไม่ออก ฮะ ออกไม่ออก
หาตัวกูอยู่ใช่ไหม
นี่อาจจะไม่ใช่
แอบอย่างนี้ใครจะไปหาเจอวะ มึงจะออกหรือไม่ออก เผาบ้านนะเว้ย
ไอ้ปอบเนี่ยแหละผมว่าเป็นคนเอาไปให้กินอ่ะ แม่งเจ้าเล่ห์จัด
มึงจะออกหรือไม่ออก
มึงระวังตัวให้ดี
ออกหรือไม่ออก
มึงออกมา
ไม่ออกบ้านมึงไม่แน่ บ้านจะเหลือแต่เศษเวลาหักพัง
มันเสียงมันอยู่ไกลนะลุงแต่ว่าผมหายังไงก็ไม่เจอจริง
ออกไม่ออก ไม่ออกบ้านมึงไง เฮ้ยผ้าถุงเมียมเนี่ยติดดีด้วยเฮ้ย ออกมา
เฮ้ยลุง
อ้าว ออกจนได้
อุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นึกว่าจะแน่จริง ที่ไหนได้มึงก็ต้องออกมานี่ว่า
ขอจกใจพวกมึงได้ไหม
จะออกหรือไม่ออก มึงใช่ไหมที่เอาน้ำไปให้ผู้ชายคนนั้นกิน
มึงรู้เปล่ามึงทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
กูต้องการตัวแทน
ตัวแทนอะไรมึงไร้สาระ
ตัวแทนเฉยเลยเอา พูดมาได้
กูขอตกใจพวกมึงหน่อย กูขอตกใจพวกมึงหน่อย
ไม่ติดเลยกัดกูเหรอ กัดกูเหรอเฮ้ยเฮ้ย กัดกูเหรอ
อย่าลุม พวกมึงแน่จริง อย่าลุมกูดิวะ
มึงบ้าเฮ้ย
มึงได้แค่นี้แหละ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันกัดผม
เฮ้ย เงี้ยว เฮ้ย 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 กัดกู เฮ้ย
กูขอกินไก่พวกมึงหน่อย
เฮ้ยเร็วเร็วออกเร็ว
ขอกินไก่พวกมึงหน่อย
เร็ว
กูขอกินไก่หน่อย นี่ดีกันแค่นี้เหรอ
มาเหรอ สัตว์นรก
ฮะ
เฮ้ยมีกูตกไปไหนวะ
แล้วกูจะกลับมาใหม่
เฮ้ย ตอนนั้นเร็ว วิ่งไปแล้ว
ลุง มีดผมอยู่ไหนไม่รู้
นี่ไง มันวิ่งไปแล้ว แม่งเลยกัดไม่เข้า เสื้อเกือบขาด
ตีผมมาพามาเมื่อกี้ ผมแม่งหนีไวจัดอะ มึงหนีทำไม มึงแน่จริงออกมาดิวะ มึงจะหนีทำไม
เวลากูเอาจริง แข่งนี้พอทุกขาทุกอย่าง
โอ้กับกัดโดน
เข้าไป
มันอยู่ไหนวะ
เป็นไงล่ะ ดูจากนิสัยของกู
เฮ้ยมึงพูดมากกว่ามึงอยู่ไหนวะ มึงโผล่หัวมึงออกมาดิ เร็วๆ กูบอกให้มึงโผล่หัวมึงออกมา ไอ้ป๊อบ
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
ไหน
นู่น
แม่งไววะ
วิ่งไปหน้าทางเข้าแล้ว
มึงไปไหนแล้ววะ ไวจัดเลย แล้วอย่างนี้ใครจะตามทันนะลุง เอาไม่อยู่อ่ะ สรุปแล้วไอ้ปอบนี่นี่เองแหละมันเป็นคนเอามา พฤติกรรมของมันยังเหมือนเดิมทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้มากันนาน พฤติกรรมมันไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะครับ มันยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิมนะทุกคน เอาไงลุง
มันกลับมา มันต้องกลับมาเอาเราอยู่แล้ว จะไปเผาบ้านมันเนี่ยก็กลัวเป็นแหล่งกำเนิดไฟไหม้ไฟ
ไม่ได้ลุงไม่ได้ เราเผาไม่ได้ เดี๋ยวมันจะลามไปที่ชาวบ้านเขา เพราะว่าบ้านข้างหลังเนี่ยมันไหม้นี่ไม่ง่ายเลย เสียงอะไรลุง
ไงมึงกลับมาแล้ว
เสียงอะไรไม่รู้นะครับทุกๆคน
โอ้มันมาแล้วนะไง
เหมือนมีคนลากอะไรมาเลยนะ เฮ้ย มา
อยากจะลองดีกับกูนักใช่ไหม
ลุงระวัง
มึงเข้ามา อะไรได้ใช่ เฮ้ยมึงเล่นสังกะสีหรือว่ามึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะไอ้แก
กูมาเฮ้ย มาเจรจาเฉยๆเฮ้ย
เฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
มึงเห็นเปล่ากูถืออะไรอยู่เนี่ย
กูไม่กลัวอะไรอย่างนั้น
มึงแน่ใจเหรอ มึงเห็นนี่ยัง
ผมมาท้องมึงก็พุงแน่
มึงเห็นนี่ยัง
ใครเป็นคนให้มึงมา
ใครให้กูมาไม่สำคัญหรอกแต่มึงเห็นนี่ไหมล่ะ
ว่าแม่งเลย
มึงไม่จบสิ้นกับกูสักที ตายไปแล้ว แล้วจะหุ่นไฟกับกูอีก
วิ่งหนีทำไม
แล้วจะหุ่นไฟกับกูอีก
วิ่งหนีทำไม
ลุงถอยก่อน ถอยก่อน
แม่งเลย แม่งเลย
ทุกคน เหมือนมันจะ นิ่งไปแล้วนะ
เหนียวเหรอ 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 เหนียวเหรอ
มันแน่นิ่งไปเลยนะครับ
เหนียวเหรอ ฮะ
ลุงเป็นผู้ชายใช่ไหมสรุป
เออ เนี่ยมีหนวดมีเขาเต็มเลยเนี่ย
โคตรปอบอะดิ
เออ โคตรปอบไม่ปอบยันเต็มตัวเลยเนี่ย
ยันเต็มตัวเลย
เออ ไอ้มึงเหนียวมากเหรอ
พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วนะครับทุกคน
เอาไงกับมันดีวะ
ไม่รู้ลุง บิชชี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ยาวไปอีกอะ แล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะทันแล้วด้วย ถ้าคนมาเข้าป่ามาเจอจะตกใจเอาดิเจอนอนมันอย่างเงี้ย
เฮ้ยบาแตกเว้ย
ป่าแตก
เออ เข้าทางเว้ย โอ้ หัวมึงแม่งไม่พอดีเว้ย ถ้าพอดีนี่รู้เรื่องเนี่ยมึงไม่เหนียวแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
สภาพมันก็ ผู้ชายนี่หว่า 100% เลย เฮ้ย มันขยับนะลุงเมื่อกี้ ลุงเมื่อกี้มันขยับอยู่
เนี่ย ยังหายใจอยู่เลย
แล้วไอ้ที่แทงไปมันไม่ได้รู้สึกเลยเหรอ กันอะไรอ่ะ
เอาไงกับมันดีวะ
เชี่ยมึงจ่อ
ฮะ
เชี่ยมึงจ่อ
ลากไปเผาทิ้งแม่งเลยมั้ง
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
สภาพ เย็นนี้เราก็ไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วลุง เอาไปไกลก็ไม่ทันแล้วมืด มืดก่อนแน่นอน เฮ้ย มันสะอึกอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้ต้องเผาทั้งเป็นมั้ง เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน สั่งสอนมันพอสงสารมัน รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้เป็นไรเมื่อกี้ เห็นมันขยับ
ปอบที่นี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงๆเลย
รู้ว่ามันเป็นคนทำก็โอเคแล้วลุงก็พอรู้ว่ามัน เราพอมีวิธีช่วยผู้ชายคนนั้นไหมลุง
ก็พอมีอยู่
มีใช่ไหมลุง
นี่
ว่านลุงอะนะ เหมือนแกโดนทำของใส่เลยลุง ร้อยป้องจะช่วยได้ไหม พญาร้อยป้อง ฮะ
ก็อาจจะช่วยได้
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผม
แน่นอน
จะพาลุงไปดูนะว่ารูปร่างเขาเป็นยังไง
แน่นอน
ได้ไหมลุง
ได้
ลุงไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเอ็งพาลงไปดูเลย
โอเคได้ลุงอย่างนั้นละ โอเคทุกคนเดี๋ยว ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันเลยก็ลุงนะ
เออปล่อยแม่งไปเลย
เราไปหาวิธีช่วยนั่นดีกว่า
เดี๋ยวทาร้อยปองเนี่ยนะจะกลับเข้าไปหาตัวมันเนี่ย
อ๋อจะกลับเข้าไปหาตัวมันเลย
เออ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับ
เฮ้ย ดูเลย
มันยังพูดอยู่เหรอ
เออ ไอ้นี่หลุดพ้นเนี่ยปากดีใหญ่เลยนะ
แล้วกูจะทิ้งล่ะ แล้วเอาร่างมันเป็นร่างของกู
<laughs> กูต้องหัวเราแทนหรือเปล่า ไป ไปไกลเต้น
ไปละทุกคน ไปก่อนนะครับทุกคน ปล่อยมันไปนะครับไอ้นี่